โอ้ย
ลุก ลุกขึ้น
<laughs> ขี้ดินเต็มโตโหลดเว้ย ลุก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 เร็วๆฝนที่ตกเหรอ
ยังมีการหลิน
นั่นนั่นนั่น
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ฮะ
เชือกสัน
สายบ่ฮอด
เฮ้ย
ใส่ตัวมัดสายใดเป็นสายใดจังสิบ่ฮอด
เฮ้ย เฮ้ย
ลองดีๆเบิ่ง หมดพอดีละกล้วยก้อนนี่เสียสิใส่ชุดแล้วเอ้ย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 
สายมูน่ะมันง่ายอยู่แต่ตัวนี้
เอ้ยเนาะ เด็กหน่อยเอ้ยอุ้ยสายสั่นหอดบ่ มัดไตเสียกข้อแม่ก็ได้ตัวหอดบ่บ่หอดสิไปเอามาต่อ อันดีหอดอยู่ <laughs> เขาอุ้ยอาบน้ำมาอย่างดีเมีย
มา
พาเขามาหน้าบ้านแล้วว่ามานอนเกียกขี้ดินละพี่น้องเอ้ย <laughs> สิใส่ชุดแหม
ลุกขึ้น
โอ้ย
ลุก ลุกขึ้น
<laughs> ขี้ดินเต็มโตโหลดเว้ย ลุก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 เร็วๆฝนที่ตกเหรอ
ยังมีการหลิน
นั่นนั่นนั่น โอ้ยอย่าว่าผมหน้าม้าหนู วันนี้หนูมีผมหน้าม้านะคะ <laughs> อุ้ยท่านั่งเนี่ย เอาสู้กันบ้าง <laughs> มัดได้บ่ <laughs> เยอะ
โอ้ย
เอาเอาเอา
ลุกขึ้นมา
บ่มีหูแล้ว เออมันอยู่เย็นเป็นสุข <laughs> เคาะเฮียนดังปอกปอกเลย หุ่น เฮ้ยหูหลุดแล้วนั่นข้างนึงเห็นบ่ ตุ่มหูหลุดนั่น
เฮ้ย รู้จักนี่ด้วย
เคาะเฮียนดังปกปกเลยว่ะ
เอา
โอ้ยลิงกะลิงโพด
ไป
ลิงกะลิงโพ ลิงกังลิงอุลาอุตังลิงน้อย
เฮ้ย
เสร็จแล้วมาตั้งแต่เดินเลยค่ะ ตุ่มหู ผมเพิ่นหลุดออกแล้ว อันหนึง ผมหลุดแล้วอันหนึงบุหูอยู่โพดลิงน้อย พอกวอกพอกวอกพอกวอกตึงลังตังแรงเต่งแรงเต่งตึงแรงเต่ง <laughs> มาแล้วมาแล้วลิงน้อยของเรา
หลุดเหลือครึ่งหนึ่ง
พุ่น พุ่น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 
ไปพุ่น เดิน
ดอกไม้นี่ ดอกไม้มองนี่นี่อีกข้างนึงหลุดแล้ว เนี่ย ตุยหนุ่ยตุยหนุ่ยตุยหนุ่ยเฮ้ยติงลิงติงลิงติงลิงเฮ้ย ไปแล้ว
เห็นหน้าไหม
ไปแล้วหนูจะไปโชว์ความสวยนะคะวันนี้ <laughs> ทรงผมไหม
โอ้หอมผู้ใดเจียวกระเทียม
ทรงผมไหม
แม่ครัวจนเจียวกระเทียม
หืหื หื หื
หอมหอม
หื
มามามา จ้างไงคือพาลูกไปย่างยังกลางหัวเลยจะติด เกิดใหม่เลยล่ะ
ยังหาของกินเนาะ
นะบอกมาพี่
เลี้ยวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยดินไงทวนเลยวะ นะโมน้อยนะโมน้อยหนาขาว พี่นะโมหนาขาว
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาดิหาดิ ไอ้ดินใต้หมัก
เออไถดินทรายบักคักเลยมวนคักเลยบัดนี้
ว่าสิผ้าได้ ดินมันแดงกันเนาะ
เอาคักคัก เออ พุ่น
มัน
ว้ายโบหลุดแล้ว <laughs> มันเป็นกาวไงมันเลยหลุดออกเดี๋ยวจังติดไหม เดี๋ยวจังติดไหมจังติดไหมโอ้ยบนดินเข้าปากมับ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 
หูข้างเดียว
นะโมนะโมตาสา
หูรุดต้องเอาแนว
หูหลุดแล้วหูหลุดแล้ว
เฮ้ย
ตุ่มหูหลุดละ
หูรุดล่ะ
<laughs>
ผมปลอมรุดข้างนึง
ไปหวดบ่ทันใส่เลยหลุดข้างหนึงล่ะ
ได้เหลือข้างเดียว จะได้ไปหยิบให้ไหม
เอาใส่ดีๆเด้อมันสิหายได้มันสิยุ่งกันได้ ผมมันจะยุ่งได้พ่อใหญ่เสม โอ้ยกระโปรงเปิดมาแล้วโอ้ย
ผมหล่นก็ล่ะ
<laughs> กระโปรงรวยเบิด อุ้ยเนาะ เสื้อหดขึ้นข้อหมดละ <laughs>
อยู่บนสูงเมียสูใส่สูผัวอยู่
พุ่นพุ่น
เออ
อาบน้ำมานะก็เลยขั้น กระโปรงบานขนาดนะ
สีลงสีลง
สีลุงเนาะพุ่นโจ้บันไทยแล้วบัดนี้ไอ้ยะ โจ้บันไทยพี่น้อง
ไปมาให้มึงพี่นะมึงมึงไง ไปพุ่นไปพุ่นเห็นไหม
บ่ไปติดโพ
เดี๋ยวใจ
ติดโพ
มาเพียจะปล่อยมามา พี่ดึงมา หัวไอ้ตำกระเบื้องพอพูดได้ไหมพี่
แม่เขียวอยากได้ <laughs> แม่เขียวอยากได้ <laughs> ว่ามีแนวกินเนาะแต่แม่เขียวเอาแนวกินมาให้ <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย เห็นน้องมาหานั่น เอาหยาดกัน <laughs> เป็นก้าวยืนกินอ้อยเสยพุ่นดิปันเพิ่นกินได้พุ่นดิ
อย่าดึง
นั่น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  <laughs>
อันเนี้ยย่อยเนี่ย
เล่นบักดึงแล้วบัดนี้
คนมักดึงเด่นอยู่เดียว
อุ๊ยตาคือสิหลับบัดสิพาไปย่างตาคือสิหลับบัดนี้
ให้มันนอนมานอน
ชุดสีรุ้งจ้าสวยมากเลย แต่ว่าเสื้อหนูน่ะ มันหดแล้วนะ เสื้อหดแล้วจ้า
โอ้ไปกินอ้อยกูอันนี้เซ่เลย
เอา
กินนอกหัวใจโม่สิ
ตอนแล้วไป เอ๊ะโอ้โจใบอ้อยถึงมาด้วยขวัญกุ๊กกิ๊ก
ป้าไป
<laughs> ใบอ้อยแม่ตื่นสะดุ้งบึดปะนึง นะโมไปย่างน้ำหนองบ่นี่
ถอยถอยเอาไว้ให้น้องกินเลย ถอย
ลูกก็อยากไปแม่ก็บ่ไปเอา <laughs> มุดดินหนีก่อนเขาว่า
ไปถอย
<laughs> แม่บ่ไป
ไปสิมา
มาเด้อมาเด้อน้องสิไปละเด้อมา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 พุ่นพุ่นเห็นหญ้าเห็นหญ้าได้นี่เห็นหญ้าได้นี่ มอไซค์เด้อมอไซค์แม่เขียวบ่ต้องขับรถนี่แม่เขียว
มา
ไป กระโปรงยงหน่วยยงหน่วยยงหน่วยไปแล้ว
มาเถอะ
มาเด้อพี่นะโมเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังสิโง่ขึ้นอีกอยู่ <laughs> กระโปรงเปิดดีขนาดว่า <laughs> ลมมันพัด <laughs> ลมพัดกระโปรงเปิดเปิงวับเปิงวับเลย มื้อนี้อันลูกกับกระโปรงหลายสีแม่กับหมวกหลายสีคือกันได้ค่ะนี่หมวกจากหมีนะคะจากหมีนิสานะคะ
ยังล่ะนะ
เบรกอีหยังอีกล่ะ
ลูกพระท่านกินนมเลย ให้ลูกกินนม
ผักกลางดง โอเซ่ผักกลางดง หมวกสวยๆนะคะจากหมีนิสาเข้ากันกับสุดกระโปรงลูกเลยมีหลายสีคือกันสีแดงสีเหลืองสีฟ้า
มา มา อันนี้จิบเติมพลังมันเติมพลัง
อันนี้ก็เพิ่มพลังค่ะเพิ่มพลังอยู่ ว่ากระโปรงกับหมวกแม่สีเดียวกันกับแม่เลยสีเหลืองสีฟ้าสีแดงคือกันเลย สีเดียวกันเลยจ้าสีเดียวกันเลย หมวกสวยๆกันแดดกันร่มนะคะขอบคุณมีนะคะ
พัดกระโปรงเปิด
กระโปรงเปิดเป็นแบบเป็นแบบลมพัดกระโปรงพี่น้อง อายคนบ่มาพักกลางทาง <laughs> สิกินอยู่เฮียนพี่นะโมกับบ่กล้ากินติออกมากินข้างนอกบ้านเขาแม่นบ่อยากอายเขา <laughs> เสื้อกะหดเหรอ กระโปรงกระเปิดใจเปิดขัว <laughs> เจหมุนอยากได้บ่เจหมุนกระโปรงอีหลางามได้สายลุงบักยางงามเลย ปุ่นเพิ่มพลังเสียงดูดจบจบ อุ้ยลมพัดกระโปรงเปิดแป๊ดแป๊ดแป๊ดไป
มา เอ๊ะมาตามมา
มามามาตายมา
มา อุ้ย เอ๊ะ
เฮ้ยปะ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 
เอ๊ะ
นั่นนั่นนั่นหน่อย มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้า
มา
<laughs> สิขี่หลังพ่อบ่ <laughs> แอบกลางทางแน่ ย่างกลางทางหลาย
มาอย่าไปเสียครับ
ปั้นเป็นเจ้าของถนนแท้
มา
เราไปเฟี้ยขาเขาเฮ็ดหยังล่ะก็ว่าหึ เย้เฮ้ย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  <laughs> ตัดสั่งให้ <laughs> ใส่ชุดใดเขาก็จังแม่น
แอบไล่แอบไล่
ดึงคอแม่พูดลุดๆเลย
เดี๋ยวนะ
<laughs> อีหล่าอยากขี่มอไซค์ <laughs> ดึงผมดึงผมดึงผม <laughs> อีหล่าอยากขี่มอเตอร์ไซค์ติลูก
มอไซค์ของยาย
อยากขี่มอเตอร์ไซค์นำคุณยายมันไปบ่ได้มึงโตพ้นนี้
ไปย่างกลางถนน
ลบแอบข้างแน่ลูกแอบข้างแน่
รถมาบ่มีพองไป ตั้งแต่เด็กหน่อยย่างไปหยังสิ
<laughs>
จำบับจำบับจำบับ
บึดจำบึดจำบึดจำบึด
ไปพุ่นแน่
อะบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เปลี่ยน นั่น
แตงแรงแตงแรงแตงแรงแตง เสียงบักกระดิ่งหน่อยเพิ่น เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้
ไปไปไปเปลี่ยน ไป
บายบายจ้า
ไปพุ่น